สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับวันนี้โชคดีโชคดี <laughs> เจอเจอแม่ยงอยู่บ้าน <laughs> บ่ได้เมื่อหน้าบ่แม่
บ่ได้ไปแต่งของให้ลูก
อ๋อลูกมาบ่
เราไปเมืองเลยเดี๋ยวแต่งไปเมืองเลยพุ่นแหละ
เพิ่นมารับโอ้ส่งไปบ่ครับ
ปลาเพิ่นมา
อ๋อฝาก
มาแล้วก็สีเขาสีน้ำให้
ครับ ก็ทำความสะอาดบ่แม่โอ้เตรียมจัดหน้าบ้านเลยถ่าย เอฟ ซี ว้า <laughs> เอฟ ซี สิมาหลาย <laughs> แม่ยงสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะมากับเพิ่นล่ะ
มาคนเดียวครับ จะตั้งบ่ได้มานำ เพิ่นเนี่ยเฝ้าแม่
มา
ครับ
นอนนอนได้ไปอาบน้ำมางั้น
ครับ อ่ะเป็นยังไงแม่
อัน มึงเริ่มไปเห็น
ฮะ
ร้านมาจากกรุงเทพพามาวะ
ครับ ใบยังแม่ใบลอตเตอรี่บ่
บ่บ่บ่ มันพันกันก็มันพันโตคอยได้หมด
บ่ตรงตรงกันเลยบ่แม่ อ่ะรอแป๊บนึงนะครับความฝันของหลานของแม่กะ ว่าเรียกตรงกันนะครับ อ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มารอความฝันของคุณแม่ยงด้วยกันนะครับ รอแป๊บหนึ่งเลยครับเด้อรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะผู้ใดเขามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ ท่านใดที่ยังไม่โชคดีงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านนะครับ สวัสดีทั้งสองร้อยสามสิบเจ็ดท่านนะครับ แอดมินกันมาตามโค้งสุดท้ายนะให้ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ กับตัวเลขแนวทางนะครับของคุณแม่ยงนะครับ เป็นจังไดแม่ เพิ่นมาบอกว่าแม่
บ่อันเพิ่นโทรมาเมื่อคืน
โอ้เพิ่นโทรมา
จากของเรา
มันตัวเดียวกันจังสิบ่แม่
หมดโตเดียวกันหมดเดียวนี่
ฮะ
อันนี้
ไปตัวเดียวกันเบิดเนาะ
อืมมีแต่เขาได้สามโตสามโตหมด
อืมครับที่ว่าแม่ไปเอาอยู่ต้นชมพู่แล้วแม่ได้ตัวเดียวกันบ่
นี่แหละบ่ได้ไปเอากันยังว่ามันแรง
โอ้ อ๋อมื้อแรกจะไปไปเอา
มันแรงมันเป็นที่สิบห้า
ครับอืม
แต่บ้านนี้ร้านเราโทรมาว่าเจ้าไก่ตัวนี้
ครับ
ว่าอัน อันว้ายปะขึ้นเลขข่อยแต่อันหาสามน่ะเพิ่นว่า
ครับ มันตรงกันเลย
มันตรงกันหมดกับเลขข่อยอยู่เดียวนี่
อืมครับ เพิ่น
มึงแน่พิตาเขาได้สามตัว เขาได้หา หกเจ็ด
ครับ
สี่หกศูนย์ตา
ครับอืม
ของยายผัดมีแต่อันหกเจ็ด หกศูนย์กับอันหาสาม
ห้าสาม อืมครับเลขตัวเดียวกันหมดเลย คือกันเป๊ะเลย
มัน มันคือเป็นจังสันจังวะ
ครับมันมันสิมีโชคตัวนี้บ่
ทั้งว่านนี่แล้ว ยายจะอะไรตัวได้ยายเพิ่นว่าเอาเขียนยายล่ะเขียนยายยายเขียนบ่งามก็ช่างแต่ว่าเขียน
<laughs> ครับ <laughs> โอ้เลขตรงกันพอดี
มันคือต้องกันแต่ อันเพิ่นนั่นว่า อันยายมันคือต้องกับเลี้ยงหนูแต่เพิ่นว่า
ครับ อืม
ข้อยถามคืนเอ้าเลงอันมันเขาจักงวดแล้วข้อยว่า
ครับ
มันลอยงวดมันหักเป็นจังสีเด้สมว่างวดนี่ถือ
ครับ
ก็งวดน้างวดน้าก็ถืออีกถืออีกบ้าสองงวดสามงวดจังสันไหม
ครับ ครับ
เขาหลกจดไว้จดไว้เขาไล่เบิ่งนั่นลอยงวดเลย
อืม แต่ก็มีเว้นแหน่จักหน่อย
เขาก็เว้นแน่จักหน่อย
ครับ อืม แต่ว่าส่วนมากมันจะเข้าหลายกว่าติด
ชวนมานั้นมันจะไกลเคียงมดของข่อย
ครับ อืม
วางหันโอ้ยลิ้นหมางเฮว
<laughs>
แล้วก็เพิ่นโทรมาว่าอัน มันคือเป็นจังสีมันเป็นจังสีของเจ้าละของข่อยอยากได้สามโต
ครับ
เพิ่นให้สามมันในความพันน่ะความพันของข่อยเพิ่นบัดมันอันนี้ข่อยบ่ได้พันข่อยว่า
ครับ
อันนี้ความความของยายน่ะความคิดซื่อๆได้คือกระช่างมันเขาความพันหนูหมดเพิ่นว่า
ครับ
อันเขาว่าเขาหลุดโทรมาบอกคืน
อืม ความฝันแม่ก็ตาเสียดายเนาะครับเนาะอยากถามราคาเห็ดนั่นนะสามกะตานั่นแหมซะมาเสียดายแท้
เจ้าเพิ่นว่าอยู่อยากถามถามว่าก็ขายเห็นนี่สิขายกระตาหลายบันไดยายลอยถามว่ามันคือดำแต่
ครับ
ดำกะสร้างล้างออกกับเขาคือเก่า
ครับ
อันมันว่าคือเก่านี่เขายานตกเก่าบ่จังว่า
แม่คิดว่าตัวใดตัวเก่า
ตกเก่าก็สิบ่ข่อยหักแต่ว่า ข่อยสินำอยู่อัน เก่าสี่สี่เก่า
ครับอืม
ข่อยสินำคือเก่าอยู่อัน
ครับ กันไว้เนาะแม่เนาะ
กั้นไว้เลยเลยตัวนี้
เพราะว่าเพิ่นว่า ก็ขาวคือเก่า
เขาคือเก่า
ไหนๆเราตีความฝันนี่แหละมันน่ะ
เอาข่อยไปว่าเราผู้เฒ่าเมื่อวานนี่กับสมบ้าสมยา
ครับ
สามกับตา คนน่ะประมาณ บางก้าก้างดักข่อยว่า
กลางคนจั่งซี้บ่ครับ
เฒ่าแน่บ่เฒ่าแน่ข่อยว่า
ครับ
ถือมาหมดสิมาขายเฮ็ดไหน ข่อยเลยว่าพวกที่ถามอยู่ ข่อยเลยเลี้ยวเห็นเฮ็ดก่อนเพิ่นสิมาขายเฮ็ดให้กะตาเท่าใดพวกที่ว่าข่อยเลยถามขึ้นว่าก็ก็สิถามขึ้นข่อยเห็นเฮ็ดดำ
ครับ
เฮ็ดมันคือดำแท้ก็ว่าดำก็สร้าง ล้างออกมันก็ขาวคือเก่านี่แหละคือเก่าอัน
<laughs> มันต้องคือเก่านี่บ่ครับ
ผู้เฒ่ารถว่า ผู้เฒ่านั่นเขาอยากเอาศูนย์ใส่แต่เขาว่านั่น
อืม เพิ่นตีซอยบ่ครับ
เพิ่นตีซอยลาว่านั่น หกหกหกสามลา
หกหกกับหกสาม
ถ้าผู้เฒ่าเลย
ครับ โมเมนต์หกสี่เนาะครับเนาะถ้าหกสี่มันจะตรงกับเด็กหลาน
จักจัก ตักมันสิหกยังเดี๋ยวเขาอันอยู่เนี่ย
อืมหกศูนย์ตรงกับเลขหลานอีกเลยเนี่ย
ก็จังว่าต้องกันอีกแล้วจังว่าเขาคอยว่าอัน
ครับ
อ้าวก็มาคือกันเดี๋ยวเอายายหาปากกามาเขียนเพิ่นว่า
ครับ
มันบ่คือเป็นจังซี่ข่อยว่าคืนนี่
ถ้ามาตรงกันแท้เห็นบ่ครับ
จัก แต่ว่าเขาได้ได้สามโตยายบัดได้สองอันนี้บ่แม่นยายพันในความคิดอัน
อืม ครับ
ข่อยว่าคันคันคันสามเจ็ดนั่นเออยายพันอันว่าได้เฮ็ด
ครับ
ตีเอาแมวยายก็บอกเขาเจ้า มันอันนี้ อันยายว่าตัวใดเพิ่นว่าผัวเพิ่นตัวไหนยายตัวไหนยายนั่นว่าอันสามเจ็ดเฮ็ดนี่เป็นเจ็ด
ครับ
สามกับตาหรือสามสามบ่เพิ่นว่า
อืม เพิ่นก็ซอยกันตีเนาะครับเนาะ
ซอยกันตี
ผมผมเสียดายอย่างหนึ่งแม่บ่ถามราคาเพิ่นกระตาละเท่าใดผมเสียดายตัวนี้
นั่นละ นั่นละละนี่ละบ่ได้ถามอันนี้ละ
ครับ กะซั้นมันสิได้เป็นโตเป๊ะ
มันสิได้เป็นตู้เป
ครับ
คนที่ถามมาเลี้ยวเห็นเห็ดดำ
<laughs> ก็เลย้บ่ได้ถามราคาเนาะครับเนาะ
โอ ก็เลยบ่ได้ถามราคาเลย
อืมเสียดายตรงนี้แหละผมเสียดายเสียดายความฝันแม่แหม
เออ แม่น
ครับ
คนนั้นว่า
ก็
โลบแรง คนว่าสิออกไปหน้าอยู่โลบแรง
ครับ
มันขอคนก็ขอแต่ยำแรงคนละหาโมงหกโมงแรงคนละ
อืม ว่าสิไปขอต้นชมพู่บ่แม่
ไปขอต้นชมพู่
ครับ อ่ะ เอฟ ซี เข้ามาดูในไลฟ์สดนะครับ แม่เว้าเพิ่นฟังเนี่ยเขาตีจากความฝันจะเป็นสามเจ็ดแม่นบ่
อันเห็นน่ะ
ครับ
สามเจ็ดตาเห็น
ครับเพชรน่ะสามเจ็ด
สามเจ็ดยายตี
ครับ
แล้วผู้อื่นก็ตีเลยว่ากันความ
เพิ่นตีให้เพิ่นสิตีแม่นๆเพิ่นตีว่าจั่งใดก็แม่
คนตีให้นั่นว่าหกหกสาม
หกสาม
เพราะว่าอัน เฮ็ดกับสามกับตาแหละ
ครับ
คนกับอันนี้นะ
สามคน
สามคน
ครับ
หกหกสามลาวา
ครับ
ยายอันนั้นตีอายุเราแปดสิบแหละอันเราตีให้นั่น
อืมครับเพิ่นเคยตีแม่นบ่ครับเนี่ย
แล้วเราบอก เรา เราบอกเคยตื่นเหลือยักเตือเราก็มาถามข่อยนี่แล้ว
ครับ
สักไม่คนเถามาถามโอ้ยเจ้าเยอะมาก มึงพันยังพันยังล่ะ
ครับ
ข่อยก็ไปตีความพันข่อยว่า ถ้าเบิ่งแมลงนี่ข่อยสิพันข่อยว่าคันเพิ่นสิให้สิมาเลยสิบหานี่ข่อยว่า
ครับ
สิบหกเอ็นข่อยไปซื้อเลยข่อยว่า คันเพิ่นสิให้ก็ให้แมลง
ครับ
อันนี้นั้นมันเป็นความคิดของข่อยข่อยว่าอันหกเจ็ดอันหกศูนย์นี่
หก
อันสามอันหาสามน่ะข่อยว่า
ครับ
บ้านนี้มัน ตรงกับเหลียกล้านหมดเดียวเป็นแต่เขาได้
ตรงกันกับบังเอิญเนาะครับ มันตรงกันเบิดอยู่นี่นะ
หมดแต่ว่าเพิ่นหนักได้สี่ หกศูนย์
ครับ
หาหกเจ็ดเพิ่นได้
หกเจ็ด ครับ ห้าสามสามเจ็ดตรงกับแม่เป๊ะ
ตรงกับข่อยเลยเดียวข่อยคือจังว่าเฮ้ยว่ะ
นะครับ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นจดไว้นะครับ ตัวนี้เด้อครับเด้อ
อันนี้ของร้านอันนี้
ของหลานสาว แต่มันตรงกับเลขแม่พอดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขเดียวกันนะครับ
ตัวเดียวกัน
ห้าหกเจ็ด สี่หกศูนย์ห้าสามสามเจ็ดนะครับ มันตรงกับความ
มันคือตรงกับข่อยอย่างแท้
อืม ตรงกับของคุณแม่ยงนะครับ
ว่าหันกับตรงเปียเนาะ
ครับ
ข่อยได้หาศูนย์เขาก็หาศูนย์คือกันว่างั้นหาหนึ่งของก็เจ้าใด มันคือเป็นอย่างสีเนาะ
มื้อแรกมันมาบอกราคาเฮ็ดบ่แม่
ทั้งวันยังมาเลย
<laughs> ยายมาบอกเลยเด้อยายมื้อแลงอยากรู้จักราคาเฮ็ดนะกระตาละเท่าใด
โอ้ยแมันแม่นมาถามเพิ่นก่อนนั่น แม่นข่อยถามเพิ่นกับตาละจักบานนี่เพิ่นนี่ตอบทันทีเลยอันนี้
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่ยงนะครับ สำหรับตัวเลขของคุณแม่ยงนะครับ คุณแม่ยงเพิ่นเน้นๆนะครับ คือสามเจ็ดเจ็ดสามกับห้าสามสามห้านะครับ สำหรับหลายๆท่านเหมือนกับตีความฝันของแม่ยงนะครับ ได้เป็นตัวเลขหกสามกับหกหกสามนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้ออันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของคุณแม่ยงนะครับ เป็นเลขผีหน้ามาบอกนะครับ ที่เน้นๆนะครับสามเจ็ดเจ็ดสามและห้าสามสามห้านะครับ ผู้ใดเข้ามาชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ ขอให้โชคโชคมันหมานเด้อครับเด้อสวัสดีครับ